สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูไทบ้านเฮานะคะ เดี๋ยววันนี้พามาเลาะสวนแตงโมนะคะทุกคน สวนแตงโมตอนนั้นที่เราพามาดูตอนปลูกนะคะ เนี่ย ตอนนั้นที่เราพามาดูที่มันอยู่ขอบสระเนาะ พี่น้องเบิ่งดู ขนาดปลูกเสือขั้นซากก็ยังได้ขาย ผีบ้าปลูก <laughs> เนี่ย เบิ่งเด้อสมเจ้า มันสุกแล้วเนาะใบมันก็เลย มันสุกแล้วใบมันก็เลยหมดแล้วนะคะ มันทิ้งมันทิ้ง ทิ้งใบมันทิ้งทิ้งเขาเรียกอะไรนะ ทิ้งเคอนะ เบอร์มันทิ้งแค่นั้นเบิ่งดูสมเจ้า ดูแตงโมเด้อ ผู้เสือขั้นซะพี่น้อง แตงโมยามฝน ผู้เสือขั้นซะ ก็ยังได้ขายมันสุกแล้วเด้ออันนี้นะ มันสุกแล้วอัน เขาเรียกอะไรนะ มันสุกแล้ว เบอร์มันก็เลยไหม้เนาะ พามาเบิ่งมาแตงสุกเด้อมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย อันมันสุกแล้วเนาะมันก็เลย เบอร์มันก็ไปแล้วนี่มันอมน้ำเห็นไหมมันแตก ถ้ามันอมน้ำมันสิแตกเพราะว่ามันไม่มีใบเนาะมันดูดน้ำเข้าไปแล้วมัน มันดูดน้ำเข้าไปแล้วมันสิอัน มันสิเข้ามาเลยมันมีใบเนาะ มันไม่มีใบแล้วมันก็เลยดูดเข้ามามันก็เลยแตก สุกแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ ปลูกเสือขั้นสะเลยพี่น้องเด้ออันนี้ค่ะ ตอนนั้นที่เรามาดูตอนที่เพิ่นปลูกตอนที่เรามา เรามาเบิ่ง ก็ยังคิดว่าเอ๊ะมันสิได้กินอยู่บ่ เพราะว่ามันเป็นเป็นดินนะนี่เนาะเป็นขี้ดิน ที่ขุดขุดขึ้นมาจากก้นบ่อนี่ ก้นบ่อแล้วเอาขึ้นมาเนาะเขาขุดขึ้นมาแล้วทีนี้ผมมาปลูกมาแตงเสือแบบนี้ ปลูกมาแตงเสือ ก็เลยคิดว่ามันเป็นดอก เบิ้งหมานี่พี่น้อง หมาบ้าใหญ่ ดู หมาบักใหญ่ สี่ลูกกว่า แต่ มัน มันอันนั้น ถ้าก้นมันเป็นแผลแต่จังน้อยแล้วมันดูดน้ำแห้งๆมันแตก อันนี้พามาเลาะโซนตอนเที่ยงเลยมื้อนี้ค่ะ มาเลาะสวนตอนเที่ยงเลย เบิ่งเด้อซุมเจ้าเอ้ย ผู้ปลูกมะแตงเสือขั้นสะก็ได้ขายเด้ แบบไม่ได้คุ้มพะยางซ้ำ ผ้ายางไม่ได้คุ้มเลย พามาเลาะสวนแตงเด้อ หน้าข้าวก็งามงาม นี่พามาเบิ่งมะแตงสุกวันนี้ค่ะ พี่น้องเบิ่งมีแต่หมากใหญ่ๆลูกโลอยู่ค่ะ หมากใหญ่ ลายงามมากเลย มากับมาตอนเที่ยงพอดี ให้ภาพบรรยายด้วยพูนอนกระดูกกระดึงอยู่ <laughs> มีแต่มาแตงทั้งหมด สุกแล้วพอเก็บแล้ว เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว ตอนปลูกก็นึกว่าสิมันสิไม่เป็นเนาะ ก็คิดในใจว่าเออปลูกสิขั้นซะมันก็สิได้กินอยู่บ่ ผลสุดท้ายมาก็ได้หมาก เป็นหมากเป็นหน่วยขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วย แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆรสหวาน ใครรับประทานติดอกติดใจ แตงโมจินตลามาใหม่ <laughs> อันนี้สัญญานะคะ แตงโมจินตลามาใหม่ โอ้ย สะอ่อนมากว่ะ เบิ่งดูกู กึ่งดึงอยู่ ว้าว มานั่นของกึ่งดึงอยู่ เห็นบ่ มาปากเลย อันนี้ อันนี้ข้าว พอเกี่ยวแล้ว รอรถเกี่ยวอยู่ ผู้แตงแค่ซ่องเดียวหนึ่ง ซึ่งเจ้าแตงเก้าร้อยหลุม เก้าร้อยหลุมในผลผลิต แต่ผลผลิตนี่สิอยู่ได้สองตันกว่า เดี๋ยวให้ดูกล้วยก่อน กล้วยครับกล้วย <laughs> ปลูกทุกอย่าง นี่นะคะ แตงโม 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 สุกละ เบอร์ไปปะละ ถ้ามันสุกแล้วเบอร์มันสิไปเด้อมันแตงนะ ถ้ามันสุกแล้วใบมันจะ ใบมันจะไหม้แบบนี้แหละ ดูผักบุ้ง เยอะแยะ ผักบุ้งแดง แล้วแถวนี้ไม่มีใครมีนะ แปลงนี้ที่เราเกี่ยวไปเนาะ แต่แปลงนี้เรากำลังจะ เรารอรถเกี่ยวอยู่แปลงนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งมาแตง <laughs> ให้ดูทัศนียภาพ ปลูกใส่ขอบสระพี่น้อง ปกติแตงโมนี่เขามีปลูกใส่ขอบสระ นี่เหมือนมะขวิดเนาะ เป็นเสย <laughs> เป็นเสยเลย ตรงนี้ก็นั่งตกเบ็ด ดูทัศนียภาพ ภาพเก่าๆ ตรงนั้นก็ ตอนนั้นเป็นสวนมะฝักเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยหอมทอง หอมทองคือนั้น ตอนมันยังน้อยอยู่ ที่ถ่ายให้เห็นตอนมันยังน้อยนะ เบิ่งเด้อนะ นี่ก็คือ เน่า มันถูก มันสุกจัด แล้วมันกินน้ำเนาะ แตกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เบิ่งกล้วยหอมทอง หอมทอง เนี่ย พามาดูกล้วยหอมทอง พามันวันนี้พาเลาะสวนนะคะ ชมสวน เศรษฐกิจพอเพียง อืม กล้วยหอมทอง หอมทอง ตรงนี้อีกหนึ่งเครือ อืม ต้นไม้ใหญ่ๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย ดูนะจ๊ะ แตงโมบังเกินกาด แตงโม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปกันเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขออนุญาตจบก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ